สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับหนุ่มนะครับหัวหน้าที่ปรึกษาการขายทีม A นะครับวันนี้เรายังคงอยู่ที่ Ford s a d b y เจริญนครนะครับในส่วนของตัวบริเวณด้านในโชว์รูมนะครับแล้วก็วันนี้นะครับผมได้มีโอกาสมารีวิวเจ้ากระบะ Ford Next Gen Ranger นะครับรุ่น Open Cab นะครับ XLT นะครับเกียร์ธรรมดา 6MT นะครับแล้วก็ราคาของเขานะครับในรุ่นนี้นะครับบวกแพ็กเกจมานะครับอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ผมจะมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกนะครับสำหรับลูกค้าและ FC ของผมทุกท่านนะครับที่ได้สอบถามและคอมเมนต์กันเข้ามานะครับในรุ่นอื่นๆนะครับที่ได้ส่วนลดเยอะๆต้องเรียนแจ้งว่าตอนนี้หมดแล้วนะครับเหลือเพียงแค่คันเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับอยู่ข้างผมนี้เลยนะครับก่อนจะไปรับชมโปรโมชั่นดีๆสาระดีๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับ ครับผมมาชมกันเลยนะครับสำหรับ Ford Next Gen Ranger นะครับรุ่น Open Cab นะครับ XLT ครับตัวนี้เป็นรุ่นบวกแพ็คนะครับราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับเหลือคันเดียวเท่านั้นนะครับสีขาวนะครับที่โปรโมชั่นอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่ออกรถภายในเดือนนี้นะครับลูกค้าจะได้ส่วนลด 150,000 บาทนะครับซึ่งจะเป็นในส่วนของตัวรถเดิมๆนะครับแต่ถ้าลูกค้าอยากแต่งแบบไหนก็ยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามก็ได้นะครับหรือลูกค้าที่ต้องการในส่วนของตัวฟรีดาวน์นะครับหรือดาวน์ต่ำนะครับหรืออยากได้ดอกเบี้ย 0% นะครับยังไงก็โทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับครับผมไปชมกันเลยนะครับแนะนำในส่วนของตัวสเปครถเขานิดนึงนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นในส่วนของตัวบวกแพ็กเกจมานะครับแรงม้าของเขาอยู่ที่170แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่405นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องยนต์ 2.0 ดีเซลนะครับเทอร์โบเดี่ยวนะตัวนี้นะครับผมทำงานควบคู่กับเกียร์ธรรมดานะครับตัวนี้เป็น 6MT นะครับผมครับผมมาชมกันในส่วนของตัวด้านหน้านะครับสำหรับเจ้า XLT นะครับรุ่นบวกแพ็กเกจนะครับตัวนี้ก็จะมาในส่วนของตัวโลโก้นะครับ Ford นะครับสีน้ำเงินนะครับตัดขอบโครเมียมในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวไฟ Daytime Running Light นะครับบวกกับไฟตัดหมอกมีมาให้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ตัดเส้นด้วยสีโครเมียมนะครับแล้วก็จะได้ในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับตัวนี้มีมาให้ครบคันเลยนะครับผมสำหรับตัว XLT นะครับ ครับผมมาชมกันต่อนะครับในส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับสำหรับเจ้า XLT นะครับตัวรถด้านข้างของเขานะครับมาจากโรงงานก็จะให้ในส่วนของตัวล้อแม็กมาให้นะครับผมแล้วก็สเปคหน้ายางของเขาอยู่ที่255นะครับผมทับ70 R17 นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับลูกค้าอยากเปลี่ยนล้อหรืออยากจะแต่งล้อลายไหนนะครับอยากได้ยางแบบไหนยังไงก็ลองโทรเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สำหรับลูกค้าที่ต้องการแต่งนะครับผมจัดให้ได้นะครับ ครับผมมาชมกันต่อนะครับก็มาพร้อมกับในส่วนของตัวรถด้านข้างนะครับคำว่าเทอร์โบนะครับตัดเส้นในส่วนของตัว C นะครับสีโครเมียมนะครับตัวนี้ยังมีมาให้นะครับ หายากมากๆเลยนะครับสำหรับ XLT Open Cab นะครับใครมองหาอยู่ก็เหลือคันสุดท้ายเท่านั้นนะครับ ครับผมมาชมกันต่อเลยนะครับเนื่องจากเป็นตัวรถเดิมๆนะครับคันนี้ยังไม่ได้ติดฟิล์มนะครับแล้วก็เอกลักษณ์ของ Ford เช่นเคยนะครับมาพร้อมกับบันไดขึ้นด้านข้างนะครับผิวเปลือกส้มสีดำนะครับกันลื่นได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ครับผมมาชมกันต่อในส่วนของตัวรถด้านหลังนะครับในส่วนของตัวกระบะท้ายนะครับในส่วนของตัวขอบ liner นะครับอันนี้มีมาให้อยู่แล้วนะครับลูกค้าสามารถเจาะต่อเติมได้นะครับอยากไปแคมปิ้งหรือจะในส่วนของตัวงานไม้นะครับหรือจะไปในส่วนของตัว งานอดิเรกต่างๆนะครับก็มีมาให้อยู่แล้วนะครับมีให้3จุดเลยนะครับลูกค้าดัดแปลงได้นะครับอยากได้ใช้งานแบบไหนก็ สะดวกต่อการติดตั้งนะครับผม ครับผมมาชมกันส่วนตัวรถด้านหลังนะครับสำหรับเจ้า XLT นะครับเขาจะมีบันไดเหยียบขึ้นด้านท้ายกระบะให้มาให้ด้วยนะครับมาพร้อมกับกันชน ด้านท้ายนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับตัวนี้มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหลังนะครับเนื่องจากเขาเป็นรุ่นบวกแพ็กเกจนั่นเองนะครับผมตัวกล้องมองหลังนะครับมีมาให้อยู่แล้วนะครับใต้สัญลักษณ์โลโก้ Ford แบบนี้เลยนะครับ เนื่องจากเป็นรถบวกแพ็กเกจนั่นเองนะครับมีมาให้ครบแล้วนะครับผมในส่วนของตัวระบบความปลอดภัยนะครับ ครับผมมาชมกันต่อนะครับในส่วนของตัว รถด้านข้างนะครับก็อย่างที่บอกนะครับเนื่องจากเป็นรถเดิมๆนะครับเรายังไม่ได้มีการติดตั้งในส่วนของตัวกระบะ liner ให้นะครับแต่ว่าวันออกรถนะครับลูกค้าได้แน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเบาะแคปนะครับเราแถมให้ครับ ครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะพาชมรถรอบคันกันอีกทีนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวเจ้ากระบะ Ford Next Gen Ranger นะครับรุ่น Open Cab XLT นะครับเกียร์ธรรมดา 6 MT ไปนะครับเน้นย้ำกันทีนะครับในส่วนของตัวโปรโมชั่นรถเดือนนี้นะครับเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับที่จะได้ส่วนลดพิเศษนะครับคันข้างๆผมนี้เลยนะครับเรียนแจ้งนิดนึงนะครับเนื่องจากราคาของเขานะครับบวกแพ็กเกจนะครับอยู่ที่ 849,000 บาทนะครับแล้วก็ลูกค้าได้ส่วนลดพิเศษนะครับมูลค่า 150,000 บาทนะครับกรณีรถเดิมๆนะครับหรือว่าลูกค้าอยากแต่งนะครับมีงบให้150,000นะครับอยากแต่งแบบไหนจัดให้นะครับหรือลูกค้าที่อยากได้ในส่วนของตัวโปรโมชั่นดาวน์ต่ำนะครับหรือจะเป็นในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0% นะครับยังไงก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับแล้วก็สำหรับรุ่นอื่นๆนะครับที่ได้รีวิวไปก่อนหน้านี้ก็ต้องเรียนแจ้งว่าหมดแล้วนะครับผมเหลือเพียงคันเดียวเท่านั้นนะครับที่ได้ส่วนลด 100,000 ขึ้นนะครับถ้ายังไงก็ลองโทรเข้ามาปรึกษาผมได้นะครับยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าและ FC ของผมทุกท่านนะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมอีกเช่นเคยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปชมรถแต่งลูกค้าท่านใดหรือว่ามีโปรโมชั่นในรุ่นไหนมาบอกก็อย่าลืมติดตามกันนะครับสำหรับวันนี้หนุ่มต้องลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ